ฮัลโหล สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับรายการ arcernight เกมเมอร์ ผมวันนี้มาสอนทำประตูอัตโนมัติครับ ดูครับ What's up you guys? อุ้ย เอ้ยแป๊บนึงครับนั่นไงวางเฟลจริงๆเลยนะครับ ประตูอัตโนมัติครับ แล้วก็ต่อบ้านไปเลยครับ โอเคครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคือ อะไรก็ได้ครับบล็อกอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ตามด้วยคบเพลิงหินแดง แป้นเหยียบ ลูกสูบเหนียว หินแดงครับ แล้วก็บล็อกหญ้า บล็อกหญ้านี้เอาไว้กบเฉยนะครับ เอาไว้กบพื้นเฉยเนี่ยเอาไว้กบตรงเนี้ย ไม่เกี่ยวนะฮะยังต้องใช้ โอเคครับมาทำกันเลยครับห่างๆกันเลยวางไปสองกันนะครับ เนี่ยวาง redstone ตรงนี้ขุดลงไปนี่ตรงนี้ไม่ไฟอึบไงต่อวะ โอเคเนี่ยครับทำเหมือนกันครับ แล้วขุดมาหนึ่งช่อง ขุดดินไปเลยครับโอเคครับอย่างนี้ไหมครับ แล้วก็ให้ท่านเนี่ยทำเงี้ยไม่ใช่ได้ครับ ต่อไปก็วางเลสโตนครับ วางให้เต็มเลยครับ โอเคครับ ต่อไปคือกบดินครับ ไม่ต้องไม้แบบนั้นก็ได้นะครับแล้วคราวนี้เราก็วางเป็นเหยียบครับ ไม่ยากหรอกครับ แล้วก็ปิดโอเคครับ แล้วก็วางอีกฝั่งหนึ่งแค่นี้ครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับ ไม่ยากมากมายเลยค่ะ เป็นระบบเลสโตนที่ง่ายมาก โอเคครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ มาสอนทำง่ายๆเฉยครับ ก็แค่เปิดประตูเปิดปิดได้ ไปปึ๊บครับสำหรับวันนี้ arcernight เกมเมอร์ขอฝากแฟนคลับทุกคนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย